ค่ะให้ให้ดูบรรยากาศเนาะ ในในวันนี้นะคะ ท่ามกลาง สายฝนนะคะเมื่อกี้ น้องจุนนะคะน้องจุนเอาไปละถังหนึ่งนะ ก็กางร่มมาด้วยนะคะพี่น้อง กางร่มมาเอามาเอาน้ำเนาะ บรรยากาศ หลังจากที่พวกเราประชุมกันเนาะ น้องก็กางร่มนะ กางร่มมารับเนาะ ก็ ค่ะ วันนี้เออมารับน้ำพร้อมกับไอ้สายฝนเลยนะคะ น้องน้องบอกว่าผมจะมาเอาทีละถัง แต่ต้องกางร่มมาเอาน้ำด้วยนะคะ เออเพราะว่า เพราะว่าถัง เอ่อ ก็นึกถึงอะเนาะ เอ่อ ไปแล้ว วันนี้ฝนตกนะคะ บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อยนะคะ ด้านล่างนี่ก็เป็นน้ำเหมือนกันนะ น้ำจากของอ่าพี่ เอ่อ อิสริยาแล้วก็ของพี่ไก่นะคะ ดีเมื่อวานนี้ก็น่าจะเกิดจากฝนตกนะ ท่านก็เลยยังไม่ได้มาเอาเนาะ ของพี่ไก่นี่ก็ แจกตามปกติอยู่แล้วค่ะ ในทุกที่นะคะ ที่ มีคนต้องการเนาะ พี่ไก่นี่กลายเป็น โลโก้โลโก้น้ำเนาะ โลโก้แจกน้ำนะ ประจำ ประจำตัวกันแล้วขับรถไปไหนนี่มีขวดน้ำไปด้วยนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก่อนนี้ไปคนเดียวค่ะเดี๋ยวนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เอาน้ำใส่ถังติดหลังไปตลอดนะคะ อันนั้นเป็น character ของพี่ไก่เดี๋ยวนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะ หนึ่งถังแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออีกสามถังนะคะสำหรับร้าน ร้านอาหารเกาหลีนะคะ ร้านอาหารเกาหลี โซ โซนนะคะซันโซนนะคะ ร้านอาหารเกาหลีสตรีทฟู้ดนะคะ Korean street food นะคะ ข้างบ้านของเราเนาะ ก็ ดีใจนะคะ แบ่งปันน้ำแมกเนติกนี่ แม้แม้กระทั่ง ตอนที่ฝนตกเราไปไหนไม่ได้นะคะ เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทำความดีนะคะ ขอบคุณความดีในวันนี้นะคะที่ได้แบ่งปันน้ำแมกเนติกนะกับเพื่อนบ้านเนาะปรุงอาหารอร่อยๆนะคะให้ลูกค้าได้ทานเนาะ แล้วพบกันอีกนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะรถวิ่งเปิดประตูรอนะคะเพราะสงสาร ว่าเดี๋ยวหลานจะต้องกางกางร่มมาเอาน้ำนะ ปิดประตูด้วยเอาไปถังหนึ่งน่าจะไปลำบากหน่อยอะกางร่มไปด้วย ตามในภาพที่ส่งไปนะคะ เขาคง รอฝนหยุดมั้งนะถึงจะมาเอาเนาะ ค่ะ เปิดประตูรอแล้วดีใจค่ะ ได้แบ่งน้ำตอนฝนตกและฝนไม่ตกนะแดดออกและแดดไม่ออกนะได้ทำความดี อ่า สองเวลานะคือเวลาหายใจเข้าและก็หายใจออกนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ